อืม อะไรคะ อืมหนูไม่กินแล้วอ่ะ หนูอิ่มแล้วหนูไปเล่นกับ หนูไปเล่นกับพี่คนเดชปะ
สวัสดีจ้าพี่น้องมามามากินข้าวจ้า
สวัสดีค่ะ มามากินข้าวนำกันเด้ อ
So come friend eating my sister and my friend shellfish บักหอยแครง papaya salad um
ซุปบักเขีย
eggplant pasta fish see not good It's มาพี่น้องบักหอยแครงตำอันนี้ไหม กอบยื้อผาไม่ให้เฮากันนะเพื่อน
โอ้ยหน่อยใส่ซัก
พี่น้องตำปูสดตำปูสด
โอ้ยอย่าอยู่แห้งหรอเฮียเบิดละ
ตำปูดอง ฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อน It's too hot in Germany today from โอ้ได้ใจเลย อืมคุณดูน้องด้วยนะลูกมาลอนดูน้องด้วยนะ
บักเค็มเนี่ยเหรอ
เหลืองพออยู่มั้ง
พอดี
อืม หวานใจ
อืม
ถ้าเรื่องก็เอาไปดู
หืม
พัดลมก็เอาไปอยู่หรอแมงวันอ่ะ
เอ้ยมันต่อมมันบ่ตอบ
ใช่
แมงวัน
แมงวันก็มีสมองนะ <laughs> สลัด เราบอกหุ้งไว้ให้ต่ำให้ทั่วมัด
โอ้ย ลองดอก มันสิแสบท้องมันขับรถ เพิ่นน่ะคันได้นอนอิ่ม จังได้ก็ได้พี่ละ
ป่ามาหัวนึง
การนอนเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขามาก ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าแกเป็นโรคอะไร ลมสักน้ำเห็นไหม
อืม
แล้วแล้วโรคอันเนี้ยถ้าเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอน่ะอาการจะกำเริบ จะยิ่งอากาศร้อนอีก ตัวใหญ่เต็มเลยนะ
ไม่ตีปิ้งปองไม่ใช่หรอ ไม่ดาด
จักอยู่ไสแต่เมื่อวานเนี่ย
มาลอนมาลอน Hol mal, hol mal der Kärtchen am im Kühlschrank bitte. Habe ich. ครับ Kärtchen. Kerzen. Am Fenster oder so habe ich lassen. Oder guck mal.
ต่ำกันผู้ใดสิมาเนาะมันไอ้นิดหน่อยมากบอก ขับรถพาลุงมา
มาแล้วนี่รอบสอง
อืม ขึ้นกินบ่คัก
อืม ลูกใหญ่เนี่ย
Nur so Besteck.
หืม
Was nur so Kinderbesteck.
Kärchen. Kennst du
Was sind Kirschen?
Kärchen?
Was sind Kirschen?
Kerzen. Kerzen.
อันเนี้ยตบแมงวันเถอะนะบักละ
Kerzen. Ich habe gerade gefragt, aber vorhin hat gesagt Kirschen.
มามา เบียกไฟไหมเทใส่แก้วตัวไม่ห้าคน
ยกขวดก็ได้อ่ะ
อืมมา บ๊ายบายพี่น้องฮอน ตัวฮอต เออ
ยังอยู่หมองเก่า นั่งอยู่ทั้งโซฟา
กินกิน มันบ่กิน
นั่งอยู่ทั้งโซฟาบน การ์ตูน
อืมอืมกินหอยแครงคัก
Kerze oder wie? Du hast gerade gesagt Kerze.
ฟังเลย Khundech ดูน้องด้วยนะลูก
Hm.
เบิ่งหน่อยล่ะ เบิ่งด้วยอย่าให้มันไปในครัวกับพ่อ
หอยแครงตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง หลายอย่างให้น้ำกิน
หลายอย่างซุมื้อ
จักสิกินหยัง
ไปเอาเงินมาทางใดมาซื้อ ว่า อืมปลา
อูมาแล้วเฒ่าหลายเนาะเดี๋ยวนี้ แปดสิบห้า
มาโตนบ่
ทนเนาะ
จ้ะ
อยู่ทนคงกระพันฮะ
บัดนี้อัน เฮาก็ไปเฮ็ดความสะอาดบ้านให้เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นก็เห็นเพิ่นว่า ไม่ต้องไปทำให้อุมาหรอกอุมาทำเองก็ได้ว่าซั่น จนได้หลีเฮ็ดจนเหมือน
เว้าพื้นแม่ยาพี่น้อง
แม่ยากับแม่ยาเขา
มาแม่ แม่ยานี่ก็เป็นลูกไผ่แม่ยาเฒ่า
อิสา
เราก็อยากให้คนเอาใจเรานำเนาะ คนอยู่นี่บ่ได้คิด บ่ได้คิดเห็นใจหรือว่าเฮ็ดคิดเพื่อคิดหยังบ่ได้แล้ว กับ บ่ได้คิดว่ายายแล้วเฒ่าแล้ว มึงจะคิดว่ามึงเฮ็ดให้กูมึงคือบ่มึงเฮ็ดให้เขามึงเฮ็ดกูนำ
โอ้ย่านเบิ่งสภาพแล้วเบิ่งย่านแม่ยานั่นฮักเพิ่นนี่หลายกว่า
ครับ
ประมาณนั้นแหละ เป็นประมาณนั้นแหละ
เพราะเจ้าของบ่เคยเฮ็ด
อืม แล้วเวลานั้น
ลูกสะใภ้ดีก็บ่แม่นแนว
เวลานั้นเพิ่นก็ลักเอาเงินให้เนาะ เราสิให้ทุกเดือน
อืม
เวลาพาเราไปไปเบิกเงินเสร็จเราก็ให้เทื่อละสองร้อยค่ะ
อืม
แล้วเนาะ คันแบบ รดน้ำดอกไม้อยู่อั่น
สองร้อยยูโรเด้อพี่น้องบ่แม่นสองร้อยบาท
อยู่โบสถ์นะ อยู่โบสถ์นะ อันรดอันเขาเอิ้นอิหยังอัน
โอนไปเคลม
หม้องหลุมอันตานะปู่หั้นนะ เออเพิ่นเอิ้นอิหยัง
ซี่ถบ
เออฟีโถนั่นแหละภาษาไทยหั้นนะ <laughs> คนไทย
พี่เบซ่า ป่าช้า
เอออยู่ปราสาทล่ะเพิ่นก็ให้เทื่อละสิบ เทื่อละสิบอ้อยค่ะ ยามจะไปเที่ยวยามจะไปซื้อของยามเพิ่นก็ ให้ห้าสิบให้เพิ่นก็ให้เวลาเพิ่นถามจะพากันไปไสสิไปหั้นไปนี่เพิ่นก็ให้เพิ่นมานี่บอกเพิ่นว่ามานี่เพิ่นก็ให้เติมน้ำมันห้าสิบ
อืม
เราบ่ฮู้ว่าสิเอาเงินไปใช้หยังอะเด้ เงินเราก็มีหลาย เราก็นั่งนับถอยหลังแล้ว
แต่ว่า อูมาเลาฮักโทมัสเลาฮักหลาย เลาฮักเลาฮักหลานคนนี้
แล้วมีหลานอีกวัน
แล้วหักแล้วหักหลานผู้นี้หลายหลานผู้ใหญ่น่ะบ่ค่อยได้เบิ่งไง
ไอ้โทมัส
บ่มันมี ไอ้โทมัสก็มีลูกบ่
อ้ายโทรมา
มี
มีมีซ้ำกันยังวะ ก็ยังว่าอยู่นำกันตั้งหลายปี
เอากระดาษที่สูงมาไหมคะ
อยู่นำกันตั้งหลายปีบ่มีลูกกับกระถามโทมัสว่าอ้าย
เอาไว้
กับกระถามโทมัสว่า เขาเป็นหยังเขาบ่มีลูก เขาบ่เขาบ่อยากได้ว่าซั่น เพราะกอบท้องแค่นั้นแหละ เอาตาม ลูก ลูกคัน ตาม Jonas ออกมาน่ะสิบมือพี่ละ
อืม
พอกอบท้องปุ๊บท้อง บัดนี้เพิ่นมางานวันเกิดอูมา กับกระท้องโทนี่อีก สองเดือน
ท้องน้ำก้นอยู่บ่
ท้องแล้วบัดนี้กอบกระถามเพิ่นว่า อันน่ะ บ่เอาบ่บ่เอาอีกบ่ลูกน่ะ ฉันไม่เอาแล้วฉันพอแล้วฉันมีสองคนละ
พี่น้องเอาพอหอมปากหอมคอเนาะจ้าพอได้พ้อหน้ากันเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่ติดตามแม่ Khundech พ้อกันคลิปหน้าจ้า
วันนี้จ้ะ
เอา
กินบ่เบิ่งหน้าเบิ่ง เอาใจม่วนมักให้กินบ่ให้มักให้เว้า
เออ อันน่ะ